อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป
ก็สวัสดีครับผมเจฟกอตวันนี้จะมาสอนวิธีให้กระโดดสูงได้โคตรๆเลยนะครับ ก็วิธีจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยนะครับ วิธีแรกนะครับ ให้เราซื้อห้อง วี ไอ พี แล้วก็เข้าไปเลยนะครับ มันจะมีอยู่สองอันนะครับ ก็มันมีอันอันหนึ่งที่สำคัญ แล้วก็อันหนึ่งที่ไม่ต้องก็ได้นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ เลือกเป็น เจ็ดสิบ ไปเลยนะครับ Jump Power นะครับ อีกอันหนึ่งก็ไม่จำเป็น แต่ว่าผมจะเอาเพื่อว่ามันจะได้แบบอันนั้นได้นะครับ มันจะได้วิ่งเร็วด้วยกระโดดสูงด้วยนะครับ ก็คือ Speed Power นะครับ แต่ว่าเอาแค่ Jump Power ก็ได้นะครับ อย่างต่อมานะครับทำให้เรากระโดดสูงได้โคตรๆก็คือ Shark Balloon นะครับ นี่ผมซื้อมาแล้ว นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ พอเอา Jump Power กับ Shark Balloon มาผสมกันครับ ก็จะได้เป็นอย่างนี้ครับ เป็นไง สูงไหม เราลองไปดูความสูงกันนะครับ ว่ามันจะสูงได้แค่ไหนกันเชียว ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าไม่มีเจตนาจะลบหลู่ใดๆนะครับ ไม่มีเจตนาจะดูหมิ่นนะครับ แต่ว่าผมจะมาทดสอบเฉยๆครับ เพราะว่ามันเป็นแค่เกมเนาะ ก็สูงไปนี้บนหลังคาวัดนะครับ ก็กระโดดขึ้นไป นี่นะครับ มันสามารถขึ้นหลังคาวัดได้เลย ก็มันก็สูงมากแหละ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ